แจกกันต่อจ้ะสามใบห้าสิบบาทร้อยบาทสิบใบไปกันต่อเนื่องเลยบัตรเบอร์หยิบเองเลือกเองได้เลยนะคะไม่หยิบบัตรเลือกเบอร์ให้นะคะสนใจเล่นกับเราก่อนได้เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สามใบห้าสิบสิบใบหนึ่งร้อยนะจ๊ะเล่นได้เลยค่ะด้านหน้าบัตรเบอร์หยิบเองเลือกเองได้เลยจ้ะไม่หยิบบัตรเลือกเบอร์ให้นะคะนะคะสามารถเล่นต่อกับเราได้เลยนะคะอ่าท่านใดสนใจได้ยินกระแสเสียงแว่วๆเดินตรงตามกระแสเสียงเข้ามาด้านในก่อนได้นะคะบิงโกเกมยังขายยังแจกรางวัลกันอยู่ด้านในนี้นะคะสมาชิกน้อยแล้วก็แจกนะคะเล่นกันไปเรื่อยๆแล้วกันอ่าวันนี้วันจันทร์นะคะอาจจะมีเงียบเหงากันบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรสิบเก้าใส่เสร็จไปต่อที่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ค่ะพี่จ๋าวางลงไปกันนะคะสิบสี่นะคะวางลงไปจ้าวางลงไปและเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะไปต่อส่งให้หมายเลขสิบแปดอ้าวอ้าวเบอร์สิบแปดอ้าววางลงไปอ้าวใส่ลงไปยังไงดีสิบแปดวางลงไปงุ้งงิงงุ้งงิงไม่สะใจไปอีกทีจับมาได้เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบค่ะเปโกเบอร์สิบสี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเบอร์สามมีใครมีคนไหมคะเบอร์ยี่สิบในมือไหมคะไม่มีนะจ๊ะมีคนเดียวนะเลือกรางวัลจ้าเอาอะไรดีจ้าเลือกรางวัลเลยรอบใหม่ไปต่อเลยสามใบห้าสิบบาทร้อยบาทได้สิบใบนะคะบัตรเบอร์หยิบเองเลือกเองนะจ๊ะไม่หยิบบัตรเบอร์ให้จ้าเล่นไม่เป็นสามารถสอบถามก่อนเล่นได้เลยนะคะเล่นได้นั่งได้จะมามาขออนุญาตเรียกสมาชิกเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเล่นจริงแจกจริงเนาะขอหาขอหาสมาชิกเพิ่มเติมก่อนและสี่นะคะใส่เสร็จส่งต่อค่ะสี่ใส่เสร็จส่งต่อจากไปกันต่อจากเบอร์หก
ไม่กลัว